ขอต้อนรับเข้าสู่ Suthichai Podcast ณ บัดนี้ สนับสนุนโดยบริษัทกาแฟดำจำกัด สถานการณ์ทั้งประเทศเราเห็นตัวเลขแล้วนะครับ ว่าตัวเลขคนติดเชื้อเพิ่มเกินทะลุหมื่น คนเสียชีวิตเกินหนึ่งร้อยสี่สิบเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ชลบุรีตัวเลขของวันนี้ก็หนักพอสมควรนะครับ เฉพาะวันเดียว หกร้อยห้าสิบเก้า ที่ติดเชื้อ และสะสมนี่ของชลบุรีก็ หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสิบห้า คน คนที่เสียชีวิต หนึ่ง คนเมื่อวาน แต่ว่าเสียชีวิตสะสมก็ เจ็ดสิบหก แต่ขณะเดียวกันเราได้รับทราบข่าวว่าที่พัทยาก็ยังมีความพยายามนะครับ ที่จะรื้อฟื้นการท่องเที่ยว เมื่อภูเก็ตมีภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ สมุยมีสมุยพลัสเนี่ย พัทยาก็มีพัทยา Move on วันก่อนผมเห็นคุณธเนศสุพรสหัสรังสี ในฐานะรักษาการประธานอุตสาหกรรมท่องเที่ยวของชลบุรี พูดถึงพัทยา Move on ก็ค่อนข้างมีความหวัง แต่ในภาวะเช่นนี้จะต้องทำอะไรบ้างเพื่อให้เกิดให้พัทยาค่อยๆฟื้นจากภาวะที่หนักหน่วงของโควิด สวัสดีครับคุณธเนศครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณสุทธิชัยครับ
ครับ น่ากังวลแค่ไหนที่ชลบุรีตัวเลขโควิดที่เห็นอยู่
คือคงต้องเรียนอย่างเงี้ยนะครับว่าชลบุรีเนี่ยเราติดกับกทม
อืม ใช่
แล้วก็มาตรการล็อกดาวน์ของรัฐบาลในปัจจุบันเนี่ยมันไม่ใช่ล็อกดาวน์จริงๆนะครับ
อืม
เราต้องยอมรับว่ามันมีการเคลื่อนย้ายกันไปมา
อืม
อย่างเช่นแรงงานก่อสร้างในกรุงเทพเนี่ย
ครับ
ตอนที่บอกว่าล็อกดาวน์ปิดแคมป์เนี่ยก็มีส่วนหนึ่งที่เคลื่อนย้ายมาที่ชลบุรี
ครับ
แล้วก็ด้วยความที่มันติดกันเนี่ยมันก็ยังมีไปมานะครับ
ครับ
แต่ตอนนี้คลัสเตอร์หลักๆของเรามันคล้ายกทมเลยก็คือ
อืม
จะเจอโรงงานเจอตลาด
ครับ ครับ
ก็คือจริงๆคือผมว่าถ้าถ้ามีมาตรการที่คุมคลัสเตอร์พวกนี้ได้เนี่ย
อืม
เราก็ยังมีโอกาสที่จะควบคุมได้นะครับครับ
ครับ อืม ครับ แต่ตัวเลขนี่มันพุ่งขึ้นมาทุกวันเลยนะ มันมีแน่นอน เอ่อ ตัวเลขว่ามาจากกรุงเทพเท่าไหร่ เคลื่อนย้ายมาจากจังหวัดใกล้เคียงเท่าไหร่นี่เรา เรามอนิเตอร์อยู่ใช่ไหมครับ
ครับครับดูอยู่ทุกวันครับครับ
อืม อืม ครับ ฉะนั้นที่คุณธเนศกำลังผลักดันกับ เอ่อ กลุ่มคนทางด้านการท่องเที่ยวและก็จังหวัดเรื่องพัทยา Move on เนี่ย ดูตัวอย่างของภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นี่มีกำลังใจไหมครับสำหรับพัทยา
คือคงต้องเรียนว่าภูเก็ตกับสมุยเนี่ยอาจจะต่างจากพัทยานะครับ
ครับ
แต่ตอนนี้เท่าที่เราดูภูเก็ตเราก็ดีใจกับภูเก็ตนะครับที่ตัวเลขนักท่องเที่ยวเนี่ย
ครับ อืม
เข้ามาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ดูความสามารถในการควบคุมการระบาดในการควบคุมโรคเนี่ยเขาก็ทำค่อนข้างได้ดีนะครับ
ครับ อืม อืม
เราก็หวังว่าสองจังหวัดหรือสอง destination เนี่ยถ้าทำสำเร็จเนี่ย
อืม
พัทยาที่ตามแผนเดิมที่คุยกับทางรัฐบาลคุยกับสบคไว้นะครับ
ครับ
เราจะเปิดหนึ่งกันยา
อืม
ก็หวังว่าเราจะทำได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย
อืม
ก็คงต้องเรียนคุณสุทธิชัยนะครับแล้วก็ผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับว่า
ครับ อืม
ในที่สุดมันก็ต้องไปดูว่า สถานการณ์การระบาดทั่วประเทศและโดยเฉพาะกทมกับพัทยาเนี่ยมันเป็นยังไง
อืม อืม ใช่
ถ้ามันรุนแรงมากเนี่ยเราอาจจะต้องขยับออกไปแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย
อืม
คงต้องเรียนว่าเรื่องการเตรียมการเนี่ยเราก็ยังทำต่อเราไม่หยุดนะครับเพราะว่าถึงวันที่เราพร้อมจริงๆ
อืม ครับ อืม
ก็จะสามารถเปิดได้โดยโดยไม่ชักช้านะครับครับ
อืมสถานการณ์พัทยาตั้งแต่โควิดระลอกหนึ่งสองสามเป็นยังไงพอเล่าให้ฟังได้ไหม
เอ่อ ก็ตอนระลอกหนึ่งเนี่ยก็คงต้องเรียนว่าก็เหมือนที่ทุกคนทราบนะครับก็มาจากจีน
อืม
ก็ประมาณปลายเดือนมีนาปีที่ปีที่แล้วนะครับเราก็
อืม
เอ่อเริ่มปิดโรงแรมเพราะมันไม่มีธุรกิจเลยนัก นักเอ่อเดินทางต่างประเทศชาติสุดท้ายที่เหลือเนี่ยก็คือรัสเซีย
อืม ครับ
รัสเซียเนี่ยกลับไปหลังสุดนะครับ
อืมอืม
หลังจากนั้นทุกคนก็ปิดหมด
อืม
ก็บางโรงแรมก็ปรับปรุงบางโรงแรมก็ทำอะไรนู่นนี่นั่นสัก
ครับ
มิถุนากรกฎาคมกลับมาเริ่มเปิด
อืม
เราอาจจะโชคดีตรงที่ เราใกล้กทมนะครับแล้วก็อาจจะเป็นเมืองชายทะเลที่ใกล้กรุงเทพมากที่สุด
อืม ใช่
ตอนที่กลับมาเริ่มเปิดเนี่ยก็อาจจะด้วยคนที่หยุดอยู่บ้านหยุดอะไรมานานนะครับก็ได้พอนักท่องเที่ยวชาวไทยมา
อืม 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 อืม
มาช่วยได้บ้างแต่ก็คงต้องเรียนว่าถ้าเทียบกับตัวเลขปกติเนี่ยมันน้อยกว่ากันเยอะแต่ก็
อืม
โรงแรมเนี่ยหรือสถานที่ท่องเที่ยวก็ปิดไปครึ่งหนึ่งด้วยนะครับ
อืมอืม
ส่วนระลอกที่สองก็จริงๆจำไม่ผิดก็คือช่วงปีใหม่
ครับ
ตอนแรกตัวเลข Booking เนี่ยดีนะครับ เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม อืม
แต่พอมันเจอการระบาดปั๊บก็ drop ลงไปเหลือสัก ห้าถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ
หลังจากนั้นเราก็ประคองตัวมาเรื่อยๆจนถึงระลอกสามแต่ผมว่า
อืม
ทั้งหมดเนี่ยมาถึงจนเนี้ยผมว่าระลอกเนี้ยเราหนักสุดนะครับครับ
ใช่ หนักสุดเลย แล้วเอ่อเจ้าของธุรกิจเอ่อโรงแรมร้านอาหารต่างๆเนี่ย ที่ขอความช่วยเหลือทางรัฐ เอส เอ็ม อี ขอเงินกู้ขอ สภาพคล่องเป็นยังไงเรื่องสภาพตกงานเราช่วยกันยังไงบ้างครับที่พัทยา
คือเอาจำนวนธุรกิจก่อนนะครับผมว่าตอนนี้เหลือเปิดอยู่สัก
อืม
ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
แล้วก็จริงๆคือผมว่าที่น่าสงสารก็คือ เอส เอ็ม อี
อืม
พวกนี้คือผมว่าปิดไปตั้งแต่รอบแรกและจนป่านนี้ก็ยังไม่ได้เปิดแล้วก็
อืม
ผมว่าส่วนใหญ่อาจจะไม่ได้กลับมาเปิดอีกนะครับเพราะว่าปัญหาเรื่อง
นั่นสิอืม
cash flow แล้วก็พวกนี้
อืม อืม
ส่วนใหญ่ก็คือจะโฟกัสตลาดเฉพาะบางตลาดอย่างเช่นบางสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ย
ครับ
รับคนจีนอย่างเดียวเลยบางคนก็รับรัสเซียอย่างเดียวเลย
อืมอืมอืม
บางคนก็รับอินเดียอย่างเดียวเพราะฉะนั้นพอมัน
อืม
single market เนี่ย มันก็เปิดลำบากตราบใดที่เรายังเปิดประเทศเอาต่างชาติกลับมาไม่ได้นะครับ
อืม อืม อืม
ส่วนเรื่อง การช่วยเหลือทางการเงินเนี่ยก็คงต้องเรียนคุณสุทธิชัยอย่างเงี้ยนะครับว่า
ครับ ครับ
เราก็คงคล้ายๆจังหวัดท่องเที่ยวอื่นๆนะคือ
อืม
ผมว่ามาตรการต่างๆของรัฐที่ออกมาเนี่ย
อืม
ในที่สุดแบงก์พาณิชย์เนี่ยเขาก็มองว่า
อืม
รัฐบาลเนี่ยรับประกันแค่สองปีหลังสองปีเนี่ยความเสี่ยงอยู่กับเขา
ครับ
เพราะฉะนั้นในที่สุดเนี่ย คงต้องเรียนว่าคนที่ได้รับการช่วยเหลือจริงๆไม่ว่าจะเป็น soft loan
อืม
ไม่ว่าจะเป็น asset warehousing หรืออะไรเนี่ย
อืม
โดยส่วนใหญ่ก็คือเป็นลูกหนี้ที่ดี
ครับ
มีผลประกอบการที่ดีแล้วเขาก็มั่นใจว่าในที่สุดอยู่กับเขาแล้วมันจะไม่เป็นลูกหนี้เสีย
อืม
รายเล็กรายย่อยเนี่ยผมว่าเข้าถึงมาตรการพวกนี้ค่อนข้างลำบากนะครับ
อืมอืมใช่ แต่ทีนี้พอเราวางแผนเรื่องพัทยา Move on เนี่ยแผนเป็นยังไง เราเตรียมมาตรการสมมุติว่าล็อกดาวน์ครั้งนี้และผมคาดว่าวันสองวันเนี่ยจะล็อกดาวน์หนักขึ้น เพื่อที่จะสกัดให้ตัวเลขลดลง สมมุติว่าทำสำเร็จในระดับหนึ่งก็คือตัวเลขคนติดเชื้อควบคุมได้ในเดือนสองเดือนข้างหน้า พัทยาถ้าจะเริ่มเปิดรับเงื่อนไขให้ความมั่นใจกับนักท่องเที่ยว ให้ความมั่นใจกับคนไทย และก็เพิ่มความศักยภาพของนักธุรกิจท่องเที่ยวของเราเองเนี่ยเตรียมแผนไว้หนึ่งสองสามยังไงบ้างครับ
คือคงต้องเรียนอย่างเงี้ยนะครับเราใช้คำว่าพัทยา move on เนี่ยเพราะว่า
อื มอืม
ในระดับนานาชาติเนี่ย
อืม
เราไปบอกชลบุรีเนี่ยคนต่างชาติไม่รู้จักนะครับ
ไม่รู้จักใช่ใช่
ครับเราก็เลยจำเป็นต้องใช้คำว่าพัทยา
ครับ
move on แต่โดยความเป็นจริงเนี่ยเราหมายรวมถึงสองอำเภอหลักนะครับที่ทำเรื่องการการท่องเที่ยวเยอะๆนะครับแล้วก็มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเยอะ
อืม อืม อืม
ก็คือบางละมุงกับสัตหีบ
ใช่
คงต้องเรียนคุณสุริชัยอย่างนี้ว่าพัทยาเนี่ยอยู่ในบางละมุง
อืม
แต่ตอนหลังเนี่ยมันมีเขตต่อเนื่องคือสัตหีบเนี่ย
ใช่
แถวนาจอมเทียนนะครับแต่คนส่วนใหญ่ก็จะนึกว่าตรงนี้เป็นพัทยาเพราะเขตมันต่อเนื่องกัน
อืม อืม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 
แล้วก็โรงแรมดีๆแหล่งท่องเที่ยวมาตรฐานดีๆเนี่ยขยับออกไปทางสัตหีบ
ครับ
แล้วก็เราก็ได้คุยกับทางทททครับกับท่านผู้ว่า
อืม อืม
ท่านก็บอกว่าเอ๊ะถ้าเกิดคุณเอาทั้งจังหวัดเนี่ยมันจะคุมลำบากไหม
ครับ
ก็คุยกันไปคุยกันมาเราเลยตกลงว่าเราเริ่ม
อืม
สองอำเภอเนี่ยเป็นเป็นเหมือนเหมือน sandbox ก่อนนะครับ
ใช่ใช่
เพราะว่าเหตุผลเนี่ยสองสามเรื่องนะครับ
อืม
หนึ่งก็คือเรื่องวัคซีน
ครับ
คือถ้าเกิดเราจะมาเอาวัคซีนมาฉีดให้ได้ทั้งจังหวัดเนี่ยจะค่อนข้างยาก
อืม ครับ
เราก็เลยโฟกัสสองอำเภอนี้ที่เป็นอำเภอท่องเที่ยวหลักนะครับ
อืม
ก็เราคำนวณตัวเลขทั้งประชากรจริงประชากรแฝง
อืม
นะครับคูณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ออกมาเนี่ย
อืม
จำนวนคนที่จะต้องฉีดวัคซีนประมาณ สี่แสนห้าหมื่น คน
ครับ
นะครับ
ครับ
ครับก็ก็ก็คือตรงนี้เราก็เลยเลือกว่าเอาบางละมุงกับสัตหีบก่อน
อืม อืมอืม
ส่วนเรื่องรูปแบบเนี่ย
ครับ
ของภูเก็ตเนี่ยเขาเป็น seal area ก็คือหมายถึงว่าเอาทั้งเกาะเลย
ซีลใช่เขาปิด เขาปิดได้
หลังจาก
อืม
อ่านักท่องเที่ยว
อืม
เอ่อเดินทางมาถึงปั๊บตรวจเอ่อ พี ซี อาร์ นะครับแล้วก็ตอน
อืม
day ศูนย์ day หนึ่งเป็นลบเนี่ยก็ไปได้หมดเลยทุกที่
อืม ครับ
แต่ของเราเนี่ยเนื่องจากว่าเรามีทางเข้าออกหลายทาง
ใช่
เอ่อเป็นแผ่นดินใหญ่ด้วยนะครับ
อืม
เราก็เลยเลือกที่ว่าเราจะเป็น seal route
ซีล
อันนี้อาจจะคล้ายๆสมุย
ครับอืม
นะครับก็คือหมายถึงว่าพอตรวจเอ่อ อาร์ ที พี ซี อาร์ day ศูนย์นะครับหลังจากนักท่องเที่ยวมาถึงแล้วเนี่ย
อืม อืม ครับ
day หนึ่งเป็นลบ
อืม
สามวันแรกเนี่ยเราจะให้เขาอยู่เฉพาะในโรงแรมก่อน
อืมครับ
เพื่อที่ว่าให้ควบคุมอะไรได้แต่ใช้ facility อะไรต่างๆในโรงแรมได้หมดนะครับหลังจากนั้น
ครับ
day ห้าถึง day เจ็ดเนี่ยเราจะ
อืม
ตรวจครั้งที่สองนะครับ
ครับ
พอหลังวันที่สามก่อนฮะหลังวันที่สามเนี่ย
อืม
เราจะเริ่มให้เขาออกเดินทางไปเที่ยวในที่ต่างๆได้
ครับอืม
แต่ตรงเนี้ยมันไม่ได้เสรีเหมือนอย่างภูเก็ตเราถึงเรียกว่าเป็น
อืม
seal route
ครับ
ก็คือนักท่องเที่ยวเนี่ยจะต้อง
อืม
คุยกับทางโรงแรมเรื่องหลักๆเนี่ยจะอยู่ในโรงแรมนะฮะ
อืม
โรงแรมก็จะจัดรถให้ แล้วนักท่องเที่ยวจะต้องเลือกว่าจะไปร้านอาหารจะไปแหล่งท่องเที่ยวจะไปตรงไหน
อืม อืม
ที่ร่วมโครงการกับเราตรงนี้ซึ่งทุกคนที่จะร่วมโครงการกับเราเนี่ยก็ต้องปฏิบัติตามมาตรการ
ครับ
เอส โอ พี ที่เราวางไว้นะครับอย่างเช่นร้านอาหารจะต้องทำยังไงแหล่งท่องเที่ยวจะต้องทำยังไง
ใช่ใช่ อืม อืม
Day สี่จนถึง Day หกเนี่ย
อืม
ก็จะไปแหล่งท่องเที่ยวที่อาจจะ ไม่ได้มีความเสี่ยงมากนัก
ครับ
เช่นอะไรที่มันมีระยะห่างมันอะไรได้
อืม
พวกสวนน้ำพวก theater โรงละครเนี่ย
อืม อืม
อาจจะต้องไปหลังจาก Day หกที่มีการตรวจ swab ผลที่สองแล้วว่าเป็นลบ
ครับอืม
นะครับแล้วก็ พอหลัง Day Day เจ็ดที่เป็นลบเนี่ย
อืม ครับ
ตรงเนี้ยก็อาจจะเปลี่ยนโรงแรมได้คือต้องเรียนอย่างนี้ก่อนว่า
อืม
เอ่อ มาถึงเนี่ยจนถึง Day หกหรือ Day เจ็ดก่อนที่เราจะ swab ผลที่สองเนี่ย
ครับ
เราจะให้พักในโรงแรมที่เป็นมาตรฐาน เอ แอล คิว เอ แอล คิว ก็คือ
alternative
Alternative Local Quarantine
อืม ครับอืมอืม
นะครับเพื่อให้มันมั่นใจว่าในระหว่างช่วงแรกเนี่ย
อืม
ทำทุกอย่างให้มันมีความเสี่ยงให้มันน้อยที่สุดนะครับไม่ว่าจะเป็นรับมาจากสนามบินเนี่ย
ครับ อืม
เราก็จะทำเหมือน เอ แอล คิว ก็คือว่า
อืม
ลงจากเครื่องปั๊บนักท่องเที่ยวเนี่ยเข้าห้องนงห้องน้ำจัดการกิจธุระให้เรียบร้อยเลย
ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยมาโดยรถที่มีการซีลอย่างดีกันนะครับ
อืม
การระหว่างคนขับกับผู้โดยสารมีมาตรการในการป้องกัน
อืม
ดี เอช เอ็ม ที ที ทุกอย่างหมด
อืมอืม
เราวิ่งตรงมาที่โรงแรมเลยไม่แวะพักระหว่างทาง
อืม อืม
นะครับแต่พอหลังจาก
อืม
Day เจ็ด มาตรการก็จะผ่อนคลายมากขึ้นก็อาจจะไปสวนน้ำไปอะไรต่างๆ ที่อาจจะมีความเสี่ยงปานกลางนะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่ทุกสถานที่เนี่ยที่เขาร่วมโครงการพัทยา Move On กับเราเนี่ย
ครับ
ก็ต้องปฏิบัติตาม เอส โอ พี ของแต่ละประเภทธุรกิจนะครับอย่างเข้มข้นและก็ชัดเจน
อ่าฮะ อืมครับ
พอถึง Day สิบสอง หรือ สิบสาม เนี่ย ก็จะสวอปหนที่สามแล้วก็หนเนี่ยก็คือถ้าเป็นลบนะครับก็ครบสิบสี่วัน
อืมครับ
ก็จะสามารถเดินทางไปพื้นที่อื่นในประเทศไทยได้ครับ
ครับครับ มีเป้าไหมที่เราวางเอาไว้ ควรจะเป็นนักท่องเที่ยวจีนรัสเซียหรือยุโรปเป็นหลักของสำหรับพัทยาเนี่ย
คือเท่าที่เราดูตัวเลขภูเก็ตสมุยแล้วก็แม้แต่ของเราเองอะนะ
อืม
ผมก็ยังคิดว่ายุโรปเนี่ยเป็นหลัก
ครับ
คือต้องต้องเรียนอย่างนี้ว่าจีนเนี่ยก็เหมือนที่ คุณสุทธิชัยหยุ่นทราบนะครับว่า
ครับ
ดูจากมาตรการดูจากอะไรต่างๆตอนนี้คงยากที่เขาจะปล่อยออกมานอกประเทศเขาก็บอกว่าเขายังอยากจะ
ใช่
คุมเฉพาะของเขาเองก่อนเขาก็บอกว่าเขาเชื่อมั่นว่าตอนนี้สถานการณ์ในประเทศเนี่ยเขาคุมได้
ครับ
แล้วก็ไม่อยากเอาเชื้อจากต่างประเทศเข้าไปเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมว่าอาจจะเป็นปีนะครับ
อืม ใช่
อินเดียที่เป็นอีกตลาดหลักของเราเนี่ยก็
อืม
การระบาดยังค่อนข้างสูงถึงแม้ว่าตัวเลขจะดีขึ้นนะนะเราก็ยังไม่ทราบว่าจะคุมได้เมื่อไหร่
อืม ครับ
ส่วนรัสเซียเท่าที่ผมทราบล่าสุดเนี่ย เขาเนี่ยอยากจะมาเราแล้วก็จริงๆตอนนี้
อืมฮึ
เขาไปหลายประเทศแล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็นตุรกีไม่ว่าจะเป็นอียิปต์
อืมฮึอืมฮึ ครับ
หรือจะเป็นพวกมาลดีฟอะไรพวกเนี้ยนะครับ
อืมฮึ
แต่ประเด็นหลักของเราเนี่ยก็คือว่า รัฐบาลไทยเราเนี่ย
อืมฮึ
ยังน่าจะไม่ให้รัสเซียเข้าเพราะว่าส่วนใหญ่เขาฉีดสปุตนิก
โอ้
ซึ่งของเราเนี่ยแล้วก็ดับเบิลยู
ใช่ อืมฮึ
เอช โอ เนี่ยเท่าที่ผมทราบก็ยังไม่รับรอง
อืม ใช่ใช่
ซึ่งตรงนี้ก็เป็นปัญหาอุปสรรคอีกอย่างหนึ่งถ้าเรามองว่าเขาเป็นตลาดหลักและถ้าเขาสามารถควบคุมการระบาดได้เนี่ย
อืมฮึ อืมฮึ อืมฮึ
เรื่องการรับรองวัคซีนเนี่ยผมว่าก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่
ถูกต้อง
จะเป็นโอกาสหรือเป็นอุปสรรคของการรับนักท่องเที่ยวต่างชาติของเราครับ
ครับมันจะต้องมีวัคซีนพาสปอร์ตนั่นแหละถึงท้ายที่สุดนะผมว่าทั่วโลกจะต้องมีมาตรฐานเดียวกัน
ครับ
ว่าต่อไปนี้การเดินทาง
ครับ
ต้องมีวัคซีนพาสปอร์ตวัคซีนพาสปอร์ตนี่ รับรองยี่ห้อไหนอะไรบ้างเนี่ย ดับเบิลยู เอช โอ รับรองไหนบ้าง นั่นแหละผมว่าจะเป็นมาตรฐานซึ่งเราก็ต้องเตรียมการสำหรับที่จะเข้าสู่มาตรฐานนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ครับครับ
อืมอืม อ่าแน่นอน จุดไหนก็ตามแต่ destination ไหนก็ตามแต่ที่ต้องการจะให้นักท่องเที่ยวกลับมาก็ต้องมีประชากรตรงนั้นได้ฉีดวัคซีน จำนวนมากพอที่จะให้ผู้ท่องเที่ยวมีความมั่นใจด้วยพัทยามีแผนยังไงคล้ายๆกับภูเก็ตยังไงที่จะให้ฉีด เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์สำหรับประชากรในนั้นทีนี้ปัญหาของพัทยาอาจจะต่างกับภูเก็ตอย่างที่คุณธเนศว่าก็คือ คนเข้าออกเนี่ยมันเยอะไม่รู้ว่าฉีดไปกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยมันคือ เท่าไหร่แล้วก็จะวัดกันยังไงใช่ไหมครับ
เอ่อตัวเลขก็อย่างที่เรียนคุณสุทธิชัยไปในเบื้องต้นนะครับ
อืม
เราคำนวณมาแล้วตามเอ่อเอกสารอะไรต่างๆนะครับก็สี่แสนห้าหมื่น
ครับ
คนสำหรับสองอำเภอเนี้ยนะครับ
ครับ ครับ
แต่ประเด็นคือ อย่างที่เรียนเนี่ยคือตอนนี้ตัวเลขเนี่ยเราฉีดไปสัก หกหมื่น เจ็ดหมื่น คนได้สองอำเภอนะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งเทียบแล้วก็ยังน้อยมาก
ใช่
เราคงต้องเรียนคุณสุทธิชัยว่าเราเนี่ยไปหมด
อืม
ไปพบท่านผู้ว่า
อืม
ไปพบ กระทรวงสาธารณสุขไปพบทางรัฐมนตรีท่องเที่ยวนะครับ
ครับ ครับ
ไปพบแม้กระทั่งท่านเลขาสมชนะครับ
ครับ
ก็ถามทุกท่านนะว่าแนวทางเนี่ยเราจะผลักดันยังไง
อืม
ในการให้มันได้วัคซีนเนี่ยที่มันเพียงพอ
ครับ
นะครับท่านเลขาสมชเนี่ยก็แนะนำมาบอกว่า
อืม
ยังไงเนี่ย ต้องให้ทางรทเนี่ยยืนยันมาก่อนว่า
ครับ
จะเปิดพัทยาแน่ๆหนึ่งกันยาซึ่งขั้นตอนนี้ผู้ว่าทททำหนังสือถึง
อืม
ทางเลขาสมชแล้วนะครับ
ครับ
ที่เป็นประธานสบคชุดเล็กว่า
อืม
ก็ยังยืนยันไทม์ไลน์ว่าพัทยาจะเปิดหนึ่งกันยานะครับหนังสือเนี่ยทำไปเมื่อวันที่เก้ากรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ
อื ม ครับ ครับ
ก็คือในที่สุดเนี่ยคงไม่มีทางเลือกว่า
อืมฮึ
โอเคเราเข้าใจ priority ของรัฐบาลว่าณตอนนี้
อืมฮึ
คงต้องให้
อืมฮึ
พื้นที่ระบาดสีแดงเข้มเนี่ยก่อน
ครับ
ถัดมาก็คงต้องเป็นเรื่องเอ่อคนแก่คนเจ็ดโรคแล้วก็รวมถึงบุคลากรทางการแพทย์หรือด่านหน้าที่ยัง
ครับ อืมฮึ อืมฮึ
ยังไม่ได้ฉีดนะครับก็คงต้องตรงนี้ก่อน
ครับ
แต่หลังจากตรงนี้
อืมฮึ
ผมก็คิดว่ารัฐบาลคงต้องให้ priority กับพื้นที่เศรษฐกิจท่องเที่ยวที่จะเปิดเนี่ย
ครับ
ทำยังไงต้องระดมวัคซีนมาสีมาฉีดนะครับไม่งั้นเนี่ยก็คงจะเปิดลำบากนะครับ
อืมฮึ ครับ อาจจะทางหนึ่งก็คือทางท้องถิ่นเราเองไปแสวงหา วัคซีนทางเลือกอย่างที่บางแห่งก็ทำกัน มีการคุยกันไหมครับ งบประมาณก็มีซื้อเองไปคุยกับที่โรงพยาบาลเอกชนเขากำลังดีลอยู่ หรือของ ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์หรือของสภากาชาดไทยอะไรคงคิดอยู่ใช่ไหมครับ
เอ่อตอนนี้ถ้าสำหรับของอปทคือ
อปทใช่
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเองนะครับ
อืมอืมอืม
ก็อบจชลบุรีเนี่ยจองทาง เอ่อราชวิทยาลัยไปเนี่ยสองแสนโดสนะครับ
อืมอืม
แล้วก็ส่วนเมืองพัทยาเองเนี่ยเอ่อบังเอิญผมเป็นสมาชิกสภาเมืองพัทยาด้วยนะครับ
ครับ
ก็ตอนนี้เราจองไปหนึ่งแสนโดสนะครับ
อืมอืม
แต่คราวนี้ทั้งนั้นทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย
อืม
ถ้าหนึ่งแสนเนี่ยสำหรับพัทยามันก็ประมาณ ห้าหมื่น คน
ใช่
นะครับ อีกส่วนหนึ่งของเอกชนเนี่ยตอนนี้เราก็เตรียมเหมือนแผนสองนะครับคุยกัน
ครับ อืม
ว่า ถ้าในที่สุดมันแนวโน้มแล้วมันจะไม่ได้เนี่ยผมว่า
อืม ครับ ครับ
เอกชนก็คงต้องซื้อวัคซีนทางเลือกเองไม่ว่าจะเป็นซิโนฟาร์มผ่านทางราชวิทยาลัย
อื ม อืม ครับ
หรือแม้แต่อย่างของทางหมอบุญเนี่ยผมว่า
อืม
ถ้าเขาสามารถเอาเข้ามาสำเร็จได้จริงเนี่ยนะครับ
ครับ
เราเราก็คิดว่ายินดีที่จะซื้อนะครับเฉพาะของธุรกิจท่องเที่ยว
ครับ ใช่
คือต้องทำทุกทางนะครับทำยังไงให้
อืม
มันมีวัคซีนเข้ามาฉีด
อืม
ให้มันได้เร็วที่สุดครับ
อืม อืมอืมครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยเรา ก็จะเห็นว่านอกจากสบคก็มีสบส สบสก็จะเรื่องเศรษฐกิจ
ครับ
ทางด้านเศรษฐกิจที่แนะนำท่านนายกเป็นที่ปรึกษาท่านนายกเนี่ย
ครับ
ก็คงจะต้องดูเรื่องเหล่านี้เราเข้าไปผมเชื่อว่าคุณธเนศแล้วก็ทั้ง ผู้บริหารพัทยากลุ่มเอกชนเราทั้งหลายแหละคงได้ไปพูดคุยกับสบสแล้วมั้ง
ก็จริงๆ
หอการค้า สภาอุตสาหกรรมทั้งหลายแหละใช่ไหม
ก็เหมือนอย่างที่เรียนคุณสุทธิชัยอะครับช่องทางตรงไหนมีโอกาสไปได้เนี่ยเราก็ไปหมดใช่ไหมแล้วก็อย่างท่านเลขาสมชนะท่านก็บอกว่าก็ทำหนังสือเข้ามาเดี๋ยวจะพยายามผลักดันให้
อ่าฮะอ่าฮะ ครับ
แต่สอบถามท่านไปล่าสุดท่านก็บอกว่ายังไงเดือนนี้ขอโฟกัสเรื่อง คนแก่กับคนมีเจ็ดโรคก่อน
ใช่ ใช่ ใช่ใช่
ใกล้ๆสิ้นเดือนเนี่ยก็จะดูให้อีกทีหนึ่ง
ครับ ครับ
ถ้าเราก็น่าจะเป็น priority ถัดจากนี้นะครับครับ
อืมอืมครับเอ่อผมเชื่อว่าคุณธเนศคงมองไปทั้งโลกแหละตัวอย่างคล้ายๆกับพัทยาที่เปิด เอ่อและเปิดแล้วเป็นประสบการณ์เป็นอย่างไรไม่ว่าจะเป็นบาหลี ไม่ว่าจะเป็นมาลดีฟใช่ไหมแล้วก็ซีเชลนะครับเราได้บทเรียนอะไรบ้างอะจากประเทศต่างๆเหล่านี้เปิดแล้วก็ต้องปิดบ้างแล้วก็ต้องเจอการกลับมาของคนติดเชื้ออีกเนี่ยเราได้บทเรียนอะไร
ครับ ครับครับ คือ คงต้องเรียนคุณสุทธิชัยอย่างเงี้ยนะครับว่า
อืมอืม
ในที่สุดมันก็คงต้อง balance ระหว่างเรื่อง การป้องกันการระบาดการควบคุมโรคนะครับ
ครับ
กับการอยู่ได้ของธุรกิจนะครับ
ใช่ใช่
ซึ่งเปิดเนี่ยมันมีความเสี่ยงแน่นอน
อืม
นั่นคือสาเหตุที่ทำไมเราถึงบอกว่า
อืม อืม
เราเนี่ยคิดว่าในเบื้องต้นเนี่ยทำ Silk Route เนี่ยนักท่องเที่ยวคงไม่ได้ happy มาก
อืม
แต่อย่างน้อยๆก็ดีกว่าการโดนกักตัวอยู่แต่ในห้องสิบสี่วัน
ครับ
นั่นคือมาตรการอย่างหนึ่งที่ ทำยังไง
อืม
ที่เขาเรียกว่าอะไรมีมาตรการในการป้องกันเช่นนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ที่เข้ามากับคนในพื้นที่
อืม
นะครับตรงนี้เราซีลเราแยกกันเป็นสองก้อนชัดเจน
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นการแยกเวลาแยกสถานที่
อืม อืม
แยกวันคือทุกอย่างมีมาตรการหมด
อืม อืม
อย่างไรก็ดีเนี่ยมันก็ สถานการณ์การระบาดทั่วโลกเนี่ยมันยังไม่จบนะครับมันก็มีความเสี่ยงอย่างคุณสุทธิชัยบอก
ใช่ ครับ
สุดท้ายเนี่ยมันก็คงต้องมีตัวเลขกำหนดนะครับว่า
อืม อืม อืม
ถ้าการระบาดในพื้นที่หลังจากเราเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติไปแล้วเนี่ย
ครับ
มันถึงขนาดไหน
อืม
เราอาจจะต้องหยุดหรือถ้าไม่หยุด
อืม อืม
ในเบื้องต้น อาจจะต้องควบคุมให้มันเข้มข้นไหมมันก็ต้อง
ใช่
balance ไปเรื่อยๆนะครับดูเรื่องหลายๆเรื่องไปไปพร้อมๆกันนะครับ
ใช่ ครับ คือมันต้องมีตั้งแผนรุก แผนรับ แผนถอยแผนตั้งหลักและประเมินใหม่นะเพราะมัน
ครับ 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 ครับ
ทั้งโลกเป็นอย่างนี้ และล่าสุดนี้นะครับ
ครับ
คุณธเนศดูอังกฤษเนี่ย โอ้เขาเตรียมจะเปิด แล้วก็ก็เลื่อนมา แล้วนี่วันที่ สิบเก้า เนี่ย อังกฤษเขาก็เดิมทีแผนเขาคือยกเลิก เงื่อนไขทั้งหมดไม่ต้องใส่หน้ากาก ไม่ต้องรักษาระยะห่าง แต่นี่มีคำเตือนมาอีกแล้ว หนึ่งอาทิตย์ก่อนที่จะยกเลิกมาตรการต่างๆบอก เฮ้ย ต้องคิดใหม่หรือเปล่าเนี่ย เพราะว่าตัวเลขคนติดเชื้อมันกลับมาอีกแล้วนะ เพราะว่าสายพันธุ์เดลต้ามันมาแรงอะไรเงี้ย นี่ขนาดอังกฤษอเมริกาก็เหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่าตัวเลขจะน้อยลงนะ ถึงแม้ว่าประธานาธิบดีไบเดนเนี่ยจะฉีดไล่ฉีดวัคซีนกันมากมาย
ครับ
แต่เขาก็ยังมีปัญหาว่าจำนวนตัวเลขคนติดเชื้อมันยังไม่นิ่ง
ครับ
แต่แต่เขาประเมินตัวเลขตรงนี้ครับ ตรงคนเสียชีวิต น้อยลง และก็ไม่เพิ่มขึ้น
ครับ
เขาก็โอเคแค่นี้ เหมือนกับที่สิงคโปร์ คุณได้คงติดตามข่าวแล้วแหละ
ครับ
สิงคโปร์เขาก็บอกว่าเขาจะไม่ดูตัวเลขติดเชื้อประจำวันเท่าไหร่
ครับ
แต่เขาจะมาดูตัวเลขคนอาการหนัก และคนเสียชีวิต
ครับ
เอาตรงนั้นให้อยู่เนี่ย นอกนั้นน่าที่จะ เอาอยู่ได้ อันนี้ก็เป็นหนึ่งวิธีคิดที่เราก็ต้องมาปรับใช้ละมั้งคุณธเนศ
ครับก็คงต้องเรียนอย่างเงี้ยนะครับผมว่าในที่สุดเนี่ย คำตอบตอนนี้น่าจะอยู่เรื่องวัคซีนนะครับเพราะว่า
อืม
หลายประเทศอย่างที่คุณสุทธิชัยหยุ่นพูดมาเนี่ย
อืม
เข้าใจแหละครับว่ามันกลับมาระลอกสองระลอกสาม
อืม
ตัวเลขอาจจะไม่ได้ลดหรือกลับมาเพิ่มอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
แต่ที่มันชัดเจนก็คือว่า พอจำนวนการฉีดวัคซีนเยอะเนี่ย
อืม
คนตายหรือคนอาการหนักเนี่ยน้อยลง
ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ผมว่าเรื่องหลักเนี่ยก็คือเรื่องวัคซีน
ใช่ อืม
รัฐบาลอาจจะต้องยอมนะครับให้คน สามารถเอาวัคซีนทางเลือกเข้ามาได้มากขึ้น
ถูกต้อง
กลุ่มคนหรือธุรกิจที่เขาสามารถจ่ายได้นะผมว่าตรงนี้มันก็จะช่วยแบ่งเบาภาระของรัฐบาลนะครับผมว่าแนวทางสิงคโปร์เนี่ยเป็นแนวทางที่เราน่าจะต้องทำอย่างเขาเพียงแต่ว่าณตอนนี้
ใช่เลย อืม อืม
ที่สถานการณ์การระบาดมันหนักเนี่ย
อืม อืม
ผมว่าเรื่องล็อกดาวน์ที่เราผ่อนคลายแบบนี้มันอาจจะไม่พอนะครับ
ใช่
ผมภาคเอกชนเนี่ยเรามองว่า เราอาจจะต้องยอมเจ็บในช่วงนี้เพื่อให้มันจบ
อืม อืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมมองว่าเรื่องล็อกดาวน์เนี่ย
อืม
มันต้องมาพร้อมกับการเยียวยา
ถูกต้อง
ก็เหมือนที่คุณสุริชัยพูดในเบื้องต้นนะครับ
อืม ครับ อืม
คือตั้งแต่เกิดมาเนี่ยเราเจอไปสามสี่รอบแล้ว
ใช่
เรียกร้องไปทุกอย่าง
อืม
แต่กว่าจะได้เงินแต่ละก้อนเนี่ยได้มาทีละนิดทีละนิด
อืม
แล้วจริงๆรัฐบาลเนี่ยไปจ่ายเนี่ยไปจ่ายให้
อืม
ระดับรากหญ้าเนี่ยเยอะกว่า
ครับ ครับ
ระดับธุรกิจหรือคนที่เคยจ่ายประกันสังคมเคยจ่ายภาษีมานะครับ
อืม อืมอืม
ซึ่งต่างประเทศเนี่ยต้องเรียนว่ามาตรการล็อกดาวน์เขาได้ผลเนี่ยผมว่าส่วนหนึ่งคือ
อืม
ธุรกิจพออยู่ได้อย่างเท่าที่ผมทราบเนี่ยหลายประเทศก็จ่าย
ครับ ครับ
หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ในอดีตหรือเงินเดือนในอดีต
อืม อืมใช่
ถ้าเกิดล็อกดาวน์เข้มข้น
ครับ
แต่จ่ายเยียวยาให้มันพอสมควรให้คนพออยู่ได้เนี่ย
อืม
ผมว่าทุกคนยินดีให้ความร่วมมือนะครับเพื่อให้มันจบ
ใช่เลย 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 ครับ ครับ ก็ให้กำลังใจนะครับ แล้วก็ช่วยกันติดตาม แล้วก็ช่วยกันหาทางออกร่วมกันทุกฝ่าย ผมเห็นพัทยามีความสำคัญ ในแง่ของการยอมรับทั่วโลกนั้นพัทยาก็อันดับต้นๆของโลก ก็ผมก็เชื่อว่าถ้าพยายามหาวิธีการที่จะฟื้นเป็นจังหวะตามความสามารถและผลักดันให้รัฐบาลทำตาม ก็เราก็จะเห็นภูเก็ตสมุยพัทยาเชียงใหม่ใช่ไหมครับ หัวหินเนี่ย
ครับ
ทั้งหมดเนี่ยผมว่าเนี่ยคือหัวใจของเราในงานการท่องเที่ยว
ครับ
ก็ต้องให้กำลังใจคุณธเนศและก็ทุกคนที่อยู่ที่พัทยาที่ชลบุรีที่เตรียมที่จะผลักดันให้เกิด
ครับ
ไม่ว่าจะเหนื่อยแค่ไหน เราก็ต้องผ่านพ้นไปให้ได้ครับ คุณธเนศครับ ครับ
ครับ
ครับ ขอบพระคุณครับ เช้าวันนี้ครับที่มาพูดคุยด้วยครับ
ครับ
มีอะไรเราอัปเดตกันนะครับ สวัสดีครับ
ได้ครับยินดีครับคุณสุทธิชัยครับครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สนับสนุนโดยบริษัทกาแฟดำจำกัด สามารถติดตาม Suthichai Podcast ได้ทุกช่องทาง ทั้งระบบ iOS และ Android Suthichai Podcast anywhere anytime any device.